ในสิ่งที่ผมประทับใจเจ้าสาว สิ่งแรกเลยก็คือ ความสวย อันนี้ก็คือปฏิเสธไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ทั้งสวยแล้วก็เก่ง เขาจะมีแนวคิดที่แล้วก็มีความคิดที่คอยผลักดันผม ในหลาย ๆ เรื่อง ผมประทับใจเขาในในเรื่องพวกนี้ครับ
คืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้
ก็คงจะเป็นเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ คือเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเจอใครมามากนะคะ เขาเป็นคนเดียวที่ ยังอยู่ข้างเรา ยังรับความเป็นเราได้ เราหันกลับมาก็ยังมีเขา พอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ เราอยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นชีวิตคู่ มันเลยเป็นเขา เพราะว่าเขา ไม่เปลี่ยนไปเลย เขารับเขารับความเป็นเราได้ ทุกมุม
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้อง
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับสำหรับทนายแต่แล้วก็น้องไอซ์คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ นะครับและขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัว นะครับที่ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญ นะครับขอจงให้มีความสุขมีความเจริญมีความรักที่มั่นคงยั่งยืนตั้งใจไว้ขอให้มีความสุขมากๆครับ ใช่โยใช่โยใช่โย
อำนวยอวยพรให้ทั้งสองท่านคู่บ่าวสาวคือคุณรัตนาและคุณธนาธรรวมทั้งครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวรวมทั้งมีความสุขสมหวังในชีวิตสมรสตลอดไป
และก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าสาวด้วย ที่รับหลานชายของผมไว้เป็นเขยในวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็จะบอกว่าไม่มีคำว่าบังเอิญบนโลกใบนี้ฮะทุกอย่างฟ้ากำหนดเอาไว้แล้วฮะที่จะให้สองครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะก็มั่นใจได้ว่าจะดูแลเป็นอย่างดีครับ
คำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด
ก็ขอให้ พี่สาวกับพี่ชายมีความสุข ก็วันนี้เขาบอกเราก็มีพี่ชายเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้ว ถึงพี่แต่จะพี่บ่นหน่อย แต่เขาก็เป็นห่วงแล้วก็ฝากดูแลพี่แต่ด้วยนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยู่กันจนอายุมั่นขวัญยืน และรีบๆมีน้องด้วยนะคะ
มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
มันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันก็เป็นงานแล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
ครับก็ ขอ สัญญาครับว่าจะมีแค่กระแตคนเดียวครับแล้วก็จะรักกัน ก็จนกว่าจะ เราจะไม่อยู่ร่วมกัน นะครับ
ก็จะตั้งใจทำทุกวัน ให้มันดีให้มันมีความหมายค่ะ
ใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้